สวัสดีครับนักเรียน ในตอนนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ การเคลื่อนที่ของวัตถุ หรือเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่นั้น จัดว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญอันหนึ่งของวิชาฟิสิกส์ทั้งมวล เพราะว่าในการศึกษา วิชาฟิสิกส์ในเรื่องต่างๆนั้น มักจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่เข้าไปเกี่ยวข้อง เป็นอย่างมาก ถ้ามีคนถามว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่า วัตถุต่างๆนั้นมีการเคลื่อนที่หรือไม่ ถ้าถามคนทั่วๆไป ก็คงจะมีคำตอบ ที่หลากหลาย แล้วแต่ประสบการณ์ของบุคคลนั้นๆ หรือแล้วแต่วิธีการคิดของบุคคลนั้นๆ ในวิชาฟิสิกส์นั้น ในการพิจารณาว่าวัตถุเคลื่อนที่หรือไม่ เราจะพิจารณาการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุ นั่นก็คือ ถ้าในเวลา หนึ่งวัตถุ อยู่ในตำแหน่งหนึ่ง ถ้าเวลาเปลี่ยนไป หรือเวลาผ่านไป ถ้าวัตถุอยู่ที่เดิม ก็หมายความว่าวัตถุนั้นไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่ง เราก็จะกล่าวว่าวัตถุนั้นไม่มีการเคลื่อนที่ แต่ถ้าวัตถุนั้นมีการเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ เมื่อเวลาผ่านไป เราก็จะถือว่าวัตถุนั้นมีการเคลื่อนที่นั่นเอง เราจะมาดูการสาธิตโดย ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ผู้ชายคนนี้ในขณะนี้อยู่ที่ตำแหน่ง เริ่มต้นหรืออยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ ถ้าเราดูกราฟของ ตำแหน่งเราจะพบว่า ก็ อยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับก็คืออยู่ที่ศูนย์ ทีนี้ถ้าพิจารณาความเร็วของวัตถุ ก็พบว่ามีความเร็วเท่ากับศูนย์เมตรต่อวินาที ซึ่งในเรื่องความเร็วของวัตถุนี้เราจะมาว่ากันละเอียดในภายหลังนะครับ เรามาดูต่อไปว่าถ้าวัตถุนั้นถ้าผู้ชายคนนี้มีการเคลื่อนที่ ตำแหน่งเขาจะเป็นอย่างไรแล้วก็ความเร็วจะมีการเพิ่มขึ้นหรือไม่ กราฟในช่วงต่อไปเราจะเห็นว่า เมื่อผู้ชายคนนี้เริ่มมีการเคลื่อนที่ ตำแหน่งของเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในกรณีนี้ ตำแหน่งเปลี่ยนแปลงมาทางที่เป็นบวก ระยะทางเพิ่มขึ้นนั่นเองหรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งนั่นเอง แล้วก็ในช่วงนี้จะพบว่าวัตถุนั้นมีความเร็วก็หมายความว่าความเร็วนั้นไม่เป็นศูนย์ นั่นก็คือวัตถุ มีการเคลื่อนที่หรือผู้ชายคนนี้ มีการเคลื่อนที่นั่นเอง การเคลื่อนที่นี้จะเริ่มตั้งแต่ในช่วงเวลา หกวินาที และเมื่อมาอยู่ที่ตำแหน่งประมาณสิบเมตรหรือ เก้าจุดหก ผู้ชายคนนี้ก็หยุดอีกทีหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าตำแหน่งก็จะอยู่ที่เดิมก็คือไม่เปลี่ยนตำแหน่ง ตามกราฟเส้นสีน้ำเงิน ซึ่งในช่วงนี้ ความเร็วก็จะมีค่าเป็นศูนย์ตามกราฟเส้นสีแดง นั่นก็คือในช่วงสุดท้ายนี้วัตถุไม่มีการเคลื่อนที่ หรือหยุดนิ่งนั่นเอง